In love, And we stroll by the sea together under stars twinkling high above. So in love are we two? Just can't wait to say I do. So in love, so in love, so much in love, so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  much in love, so in love. We stroll along together. I tell you, I need you so much. I love, love you, my darling. Can you take this in my turn? When we walk down the aisle together, we will vow to be together till we die. So much love can be true. Just can't wait to say I do. So in love, so in love, so in love. Are you and I? So in love.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์ของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณโชว์นะคะจาก Adidas ค่ะ Mercedes-Benz ค่ะ Blue คิว คิว นะคะ แล้วก็นายแบบของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอเล็กธีรเดชนะคะ คุณนิววงศกรหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์ โอ้ พร้อมกับสามหนุ่มเดอะสไตล์ บอย เค พี เอ็น เพชรบอมและซันค่ะ เอาละค่ะ โอ้โห วันนี้เนี่ยมีหนุ่มๆกับเรานะคะ มาอยู่กับเราทั้งหกคนแบบนี้ ต้องขออนุญาตถามหน่อยดีกว่านะคะ มีหนุ่มคนไหนเนี่ยขึ้นปก Men's Health บ้างแล้วคะ ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้น อ่า หนุ่มเพชรขึ้นแล้ว อ่ะ ของคุณนิวขึ้นแล้วแน่นอนมีมายืนยันด้วยนะคะ อ่ะ หนุ่มฮั่นขึ้นแล้วด้วย ใช่ไหมคะ ต้องถามความรู้สึกเลยว่าตอนได้ขึ้นปก Men's Health เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ ถาม ถามคุณนิว ขอถามคุณนิวด้วย
ครับก็รู้สึกหนาวฮะ ขนลุกเลยครับ ก็ไปถ่ายที่เอ่อต่างประเทศเป็นครั้งแรกของผมครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากครับที่เอ่อ Men's Health เลือกผมมาขึ้นปกในเล่มนี้ครับ
เล่มล่าสุดเลยนะคะ มาถามคนเคยขึ้นอีกหนึ่งคนดีกว่านะคะ หนุ่มฮั่นคะ ตอนนี้ต้องขึ้นปก Men's Health เนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับผมก็เอ่อต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะฮะก็ Men's Health เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าผู้ชายคนไหนก็ คนที่ได้ขึ้นแต่ละคนนี้มีแต่คนหล่อๆแล้วก็หุ่นดีทั้งนั้นนะก็ไม่รู้ว่าเขา <laughs> เอ่อ
นี่ชมตัวเองไปด้วยในตัวนะเนี่ย
หรอเหรอครับก็ขอบคุณแล้วครับก็เป็นเกียรติมากๆครับผมที่ให้ผมได้เป็นเอ่อส่วนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับผมขอบคุณมากครับผม
นี่แฟนๆชอบไหมคะ เอาอีกไหมคะ โอเคค่ะ เอาละค่ะ มาถามถึงหนึ่งในนี้มีคนต่อไปที่จะขึ้นปกเล่มต่อไปด้วยอ่า
ครับผม
ช่วย <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอดใจรอเดือนหน้าก่อน
ครับผม
พอจะเล่าให้แฟนๆฟังได้ไหมคะว่าเดือนหน้าเนี่ย เขาจะเห็นอะไรบ้างคะ
ก่อนอื่นก็
ไม่เล็กเหมือนชื่อนะฮะผมว่า
จะ ผมไม่เล็กผมไม่เล็ก
แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างคะ
เอ่อผมก็ไปถ่ายกับพี่นิวฮะไปที่อเมริกาเหมือนกันไปถ่ายที่นิวยอร์กเหมือนกันหนาวหนาวมาก
อืม อืม หนาวมาก
คือจริงๆกล้ามใหญ่กว่าหน้าปกฮะแต่ว่าพอมันหนาวเนี่ยมันหด
<laughs>
จะจะใหญ่กว่านั้นอย่างของพี่นิวก็จะใหญ่กว่านั้นครับ
โอ้ออกตัวไว้ก่อน คือไปถ่ายถึงนิวยอร์กแต่ว่าแต่ไปถ่ายถึงนิวยอร์กแต่คิดถึงสาวไทยใช่ไหมคะ
ฮะ
<laughs>
คือ ปกของเล็กเนี่ยนะครับแฟนๆของแฟนคลับของเล็กก็จะเห็นอะไรที่มันอยู่ในเสื้อที่เสื้อมันปิดอยู่ตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ผมผมเห็นมาแล้วฮะ
อ่า
บอกได้คำเดียวว่าขนลุกครับ
<laughs> ขนลุกเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขอมาถามถึงสามหนุ่มบ้างดีกว่านะคะ The Sign วันนี้มาพร้อมกับธีมของเราเลย So Much in Love รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่วันนี้เนี่ยธีมของ Men's Health Guy Challenge อะกับเพลงของเราเนี่ยแนวทางมันไปด้วยกันยังไงคะ
ก็รู้สึกก็อยากจะคือตัวเราเองก็สามคนก็อยากจะมอบความรักให้กับทุกๆคนนะครับผมถึงได้เลือกเพลง So Much in Love ซึ่งเข้ากับธีมของพี่โต้งด้วยก็เลยอยากจะมอบความรักแล้วก็ธีมปีนี้ก็เป็นสีแดงด้วยนะครับเป็นเชลก็เลยแบบว่าส่งความรักให้ทุกคนเต็มที่ครับผม
อืม โอเคค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหกหนุ่มของเราอีกหนึ่งทีด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญพี่โต้งนะคะ ขึ้นมาบนเวทีนะคะ เพื่อถ่ายภาพนะคะ ร่วมกับหกหนุ่มของเราด้วยนะคะ วันนี้ เรียกว่าเป็นโชว์พิเศษเลยนะคะ ที่จัดขึ้นมานะคะ เพื่อการเปิดตัวนะคะสำหรับโครงการ Men's Health Guy Challenge สองพันสิบสาม นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าใครจะเป็น สิบ หนุ่ม Finalist ของเราค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีหนุ่มๆคนไหนได้ขึ้นปก Men's Health กันต่อด้วยนะคะ เล่มใหม่ล่าสุดของเรานะคะ อยู่ในมือของคุณนิวแล้วด้วยอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับของหนุ่มของเรานะคะ The Sign by เค พี เอ็น Bread Bob Sun อเล็ก นิว และฮันค่ะ ขอบคุณค่ะ